สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 26 เดือน 7 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็จะได้มารีวิว สินค้าให้ชมกันอีกรอบครับผมเนี่ยเป็น ชุดดักนกกวัก ชุดดักนกอีลุ้ม พร้อมด้วยคลื่นลักดักไก่ป่าครับผม เนี่ยรายละเอียดสินค้าก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องให้ได้ชมกัน นี่ฮะตามวันที่ครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนของสินค้ากันเลยครับผมเนี่ย ก็เดี๋ยว นะฮะเป็นหุ่นยางนกอีลุ้มทรงกระเทยทรงก้างปีก หรือว่าจะเป็น หุ่นยางนกกวักครับผมนี่ฮะ รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกับตามภาพข้างหน้าเลยครับผมตอนนี้ก็ ทางค่ายเซียนคลื่นก็ถือโอกาสมารีวิวให้ได้ชมสำหรับท่านที่ตามหาคลื่นบ่วงเดียว คลื่นผีเสื้อหรือว่าที่เป็นคลื่นแขวน 41 บ่วงนี่ครับ ก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานกันไกลๆเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น สินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายได้นำมา เปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผม ก็รีวิวให้ได้ชมกันเรื่อยๆตามวันที่ สำหรับลูกค้าที่ ขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมนี่ฮะว่าสิเป็นแฟลชไดรฟ์หรือว่า memory เสียง ลำโพงนี่ครับ รายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนก็นี่ครับผม ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็ ทางค่ายนำมาแจ้งให้ได้ทราบกันพอประมาณกับผมเดี๋ยวที่มาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอชุดใหญ่กับผมตอนนี้กำลังเตรียมการก็ถือโอกาสมารีวิวให้ได้ชมกัน พอประมาณกับผมสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD กับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านนี่ครับผม สำหรับ ท่านที่เคยจบงานกับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ฝากบอกต่อๆนะครับผมหรือว่าท่านที่กำลังเห็นคลิป กดติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่เรื่อยๆครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ